สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บังเอิญ ชื่อเดียวกันอีก บังเอิญมาก แอฟ ทักษอร แพท ณปภา มีแฟนเด็กเหมือนกันทั้งคู่ ถือว่าสนิทสนมกันในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดัง แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับแพท ณปภา ตันตระกูล ทั้งสวย ทั้งเก่งครบเครื่อง แถมยังเป็นคุณแม่ที่สตรองมากอีกด้วย เพราะแอฟแพทเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง และได้เลิกลากับอดีตสามี และนอกจากนั้นด้วยความบังเอิญหรือพรหมลิขิตของแอฟแพทที่มีแฟนเด็กเหมือนกัน แถมยังชื่อเดียวกันด้วยสำหรับแฟนของแอฟคือนนท์ชานนท์สันติธรกุล หรือนนกุล เกิดวันที่ หก มิถุนายน สองห้าสามเก้า เป็นพระเอกหนุ่มหล่อสุดฮอตแห่งยุค มีแฟนคลับติดตามทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนแฟนของแพทคือพีชานนท์วงงามขำ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าสี่สาม ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว มีความสามารถด้านการถ่ายภาพและการตัดต่อ และต้องบอกเลยว่าแฟนเด็กของแอฟแพทหล่อหน้าตาดีสุดๆ งานนี้ทำเอาสาวๆหลายคนต่างพากันอิจฉาหนักมาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ